นี่มาถ่ายแบบนะฮะ
หัวใจตุบๆอ่ะ
Trash me Trash me
Trash Me นะ
Trash me
โอเค Trash Me วันที่สิบสามครับ
Subscribe S O S Earth Channel.
โอเค นั่นชุดใคร
ชุดพี่ค่ะ
ชุดเราเหรอ เฮ้ย ใส่ยังไงวะ โอ้โห
เท่นะคะ
มันผมบอกขอใส่ง่ายๆ ขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ นี่มันขี่มอเตอร์ไซค์ได้ตรงไหนวะ
ขอดิฉันขอไม่มีส่วนร่วมกับแคมเปญนี้นะคะ
เปลี่ยนใจกัน
ดิฉันแค่มาดู
เฮ้ย ดูง่ายถึงอะไร
ต่อดิฉันประชุมกับคุณเขาดิฉันบอกว่าดิฉัน brief ชัดมากว่าขอ
แรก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 
ไม่แลกไม่แลกคือเอางี้ โจทย์ที่คุยกันอะตอนประชุมอะก็คือว่าอยากใช้ต่อได้ มันจะต้องใช้ต่อได้ คุณคุณไม่ได้ประชุมกับ artist หรอ
ประชุมแล้ว
คือชุดของ wannasingh อะคือพี่รู้สึกว่าในฐานะที่พี่เป็นคนแต่งตัวจัดแล้วนะ พี่เอาไม่อยู่อะ
ดูนะครับชุดผมมีมีตะขาบนะครับ มีมอนสเตล่า มีจิ้งหรีดนะฮะ แล้วก็ข้างล่างมีผักชีอยู่หนึ่งกอง
First of all ขอบคุณมากนะคะที่มาจอยอันนี้กับ maria รู้สึกว่าอันนี้เป็น moment ที่เราควรที่จะแจกโจทย์ค่ะ ว่าสำหรับแคมเปญนี้ที่จะ last สองอาทิตย์เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง
หนึ่งสิงหาปีโควิด เราจำง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ กับการร่วม Challenge สิบสี่ วัน หลักๆก็คือว่าเดี๋ยวพี่จะอ่านเป็นกฎให้ฟังนะคะก็คือว่าบอกว่าให้ใส่เจ้าเสื้อเสื้อตัวนี้ที่ทางทีมออกแบบมาให้ ซึ่งพี่ได้ทำงานกับทางน้องศิลปิน ที่น่ารักมากนะคะ ใส่สองสัปดาห์ค่ะ เดี๋ยวจะต้องเริ่มใส่เลย แต่ว่าโอ้เสื้อแรงมากเลยอะอ่ะลองดูที่สำคัญนะคะต้องทำการเก็บขยะนะที่ตัวพี่นั้นใช้ ความหวังดีมาแล้ว หนึ่งชิ้น อาหารเช้าดิฉัน ไม่ได้กังวลขยะที่พี่สร้าง ดิฉันกังวลขยะที่
ทีมงานสร้าง
คนอื่นสร้าง
อันนี้คือทุกอย่างที่กินไม่หมดค่ะวันนี้ การที่เราทำอะไรแบบนี้แบบทุกคนแบบมองตลอดเลยอะ <laughs> เราก็อายเหมือนกันนะ
โอเค เอาชุดกลับบ้านมาแล้วฮะ วันนี้เป็นวันแรกของ Trash Me นะครับ ถ้ามันใส่ง่ายๆ เราก็กะว่าแบบจะใส่ไปทุกทุกอย่างในชีวิตไปไหนก็เอาไปด้วยใช่ไหมแต่อันนี้คงต้อง <laughs> คงต้องคิดนิดนึงอะเออคุณป๊อกนะครับศิลปินผู้ออกแบบชุดนี้เนี่ยจริงๆเขามี story เออด้วยว่าทำไมมันออกมาเป็นอย่างนี้นะ
โอ้ได้เลยเนี่ย นี่ถ้าขายนี่คือแสนหนึ่งนะคะ
ดูจากลักษณะแล้วอย่างน้อยนะครับมีที่เก็บขยะเยอะมากนะครับมันคงไม่เต็มแน่นอนนะช่วงสองอาทิตย์นี้ครับขยะที่ผมสร้างในวันแรกเนี่ยก็หลักๆเลยรู้ตัวอยู่แล้วว่าสิ่งที่จะมีเยอะสุดคือกระป๋องน้ำนะครับกระป๋องน้ำเออเนี่ยอย่างวันแรกนี่จัดไปสามกระป๋องนะฮะเออแล้วก็อันนี้แพคเกจิ้งอาหารตอนจบนี่คงแบบโอ้โหเยอะมาก
ขยะที่พี่สร้างขึ้นวันนี้ ความพีคคือใบไม้ที่มันร่วงออกมาจากต้นไม้ของดิฉันเอง นับไหมคะ ก็ต้องนับใช่ปะอ่าฮะอ่าฮะคือจะบอกว่าชุดเนี้ยอยู่ได้แค่แต่ในห้าง ออกไม่ได้ ออกปุ๊บ ตุ๊บทันที ยังคงเริ่มด้วยน้องทิชชู่ ซึ่งไม่รู้ทำยังไงจริงๆ เดี๋ยวต้องหาวิธีแล้วนะฮะ แต่มาริยาบอกว่าอยากจะให้แบบซื่อสัตย์กับการใช้ชีวิตปกตินะฮะ ก็นี่น้องทิชชู่ มีนักเรียนนะคะมาเยี่ยมอีกแล้วนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือขยะมาเจอขึ้นจากนักเรียนนะ นักเรียนอยากกินถั่วค่ะ ได้ไปค่ะ อยู่บนชุดดิฉันนะคะ ไปเปิดตู้เย็นนะคะ แล้วก็น้ำกระป๋อง อันนี้โชคดีที่เป็นน้ำ Little Big Green ที่เราทำขึ้นนะนักเรียนก็ใช้เป็นน้ำกระป๋องนี้ถูกไหมฮะ อยู่กับนักเรียนต้องรับผิดชอบนักเรียน โดนเข้าไปทิชชู่เปียกกินข้าวร้านอาหารนะคะ ไปเสร็จนะคะ ตอนนี้ร้านอาหารส่วนใหญ่ถ้าไปกินเนี่ยนะถ้าเราไม่ได้เอาของไปเอง เราเหมือนรีบแล้วก็ไม่ได้พกอะไรไปเองเนี่ยก็นั่งปุ๊บมันจะถูก wrap เอ่อพวกช้อนส้อมอย่างเงี้ยจานชามก็ถูก wrap อยู่จบนะฮะ
มาถ่ายในป้านะฮะเมื่อคืนก่อนถ่ายกินเบียร์ไปสองกระป๋อง เก็บขยะ ลงป่ะ ลงยัง ลองลอง ตัวตัวอะไรวะเนี่ย สัปดาห์แรกนะครับผ่านไปเจ็ดวันนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าขยะในชุดนี้มันมีอะไรบ้างนะครับแต่พูดได้เลยว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มาจากของกินนะครับแล้วก็เนี่ยอาการเสพติดน้ำอัดลมของผมมันเริ่มชัดเจนมากขึ้นเยอะเลยว่ามันสร้างขยะขนาดไหนผมเองก็ไม่เคยมานั่งนับนะครับแต่ว่าอาทิตย์นึงมันเยอะจริงๆฮะโอ้โหลองใส่ดูน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันนะขายขี้หน้าเหมือนกันนะแต่เอามาดูแล้วกันนะ We are what we trash ขยะเราก็สะท้อนตัวเรานะครับพวกนี้ถ้าแยกขยะดีๆนะขยะแห้งเอออยู่ด้วยกันนะแล้วก็ทำให้มันสะอาดหน่อยเนี่ยก็ไปเผาเป็นพลังงานได้เนาะเออมียาดมมีมาม่าอะไรนิดหน่อยอันนี้กินเค้กก็เลยแพคเกจิ้งใหญ่นิดนึงนะครับนะฮะอันนี้สั่งของออนไลน์มาหนึ่งกล่องน้ำเนี่ยตัวดีเลยผมต้องลดสิ่งนี้ให้ได้ในสัปดาห์ต่อไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า ยี่สิบ ยี่สิบกระป๋องแต่อย่างน้อยอลูมิเนียมเนี่ยยังดีกว่าพลาสติกใสๆเอ่อพลาสติกพวกนี้เวลารีไซเคิลแล้วมันจะลดคุณภาพไปเรื่อยๆจากใสก็กลายเป็นขุ่นแล้วก็กลายเป็นสีแบบทึบไปเลยถ้าเป็นพลาสติกทึบเออก็จะรีไซเคิลได้ยากหน่อยเพราะว่ามันจะกลายเป็นสีที่มันเป็นมาก่อนนะครับพวกใสนี่ก็จะขุ่นขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่า ถ้าเป็นอลูมิเนียมเนี่ยรีไซเคิลได้เรื่อยๆเลย เพียงแค่เงื่อนไขอย่างหนึ่งก็คือเราต้องแยกขยะนะครับ แยกขยะ อย่างนี้ผมเทน้ำทิ้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ล้างให้มันพอพอได้อะไม่ต้องสะอาดมากก็ได้
เชิญเลยค่ะมา
ค่ะ
ของอะไรมา
เอ่อชุดค่ะ ขยะที่ที่ใช้มาสองอาทิตย์
You made it เหรอ
อันนี้มีดีไซเนอร์ทำให้ค่ะเขาใช้ทุกทุกอย่างที่เขาแบบว่าเก็บเอาไว้
เหรอ Amazing เหมือนกันเนาะ
คอนเซ็ปต์คือแบบขยะที่เราใช้อะเราก็ต้องแบบพร้อมที่จะใส่ออกไปข้างนอกหรือพร้อมที่จะใส่กับตัวเรา เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราใช้ อยากให้เราตระหนักรู้ว่าสิ่งที่เราใช้คืออะไรบ้างเราก็ต้องแบกมันไปด้วย
เห็น maria ใส่ชุดนี้แล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ก็คือเหมือนเขามีความเป็นโมเดลอยู่แล้ว คือแบบไอ้สิ่งเหล่านี้ที่พี่เห็นเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องแปลกสำหรับพี่
ค่ะ
เพราะว่าแฟชั่นยุคนี้มันไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบเป็นของแพง
ใช่ แล้วเราแบบต้องคิดก่อนใช้ อย่างเช่นแบบ Q-tips cotton bud อะค่ะ ปกติมันจะเป็นพลาสติกแต่เห็นของอันนี้แบบว่า เป็นกระดาษนะคะ เรารู้สึกเหมือนเราอยู่ฝรั่งเศสยังไงไม่รู้อ่ะชองเดลิเซ่
ผมก็แบบ
ขอบคุณนะคะคุณแม่
เอาละค่ะทุกคนคะ Trash Me วันที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ พี่ลูกกอล์ฟนะคะดิฉันยังมีชีวิตรอดอยู่ อยากให้ไปดูว่า maria กับ wannasingh ยังไหวอยู่เปล่านะคะ ต้องขอบคุณน้อง artist ที่ออกแบบให้นะคะทำให้ชุดมันแบบใส่ได้จริงมากๆ เปิดแง้มเข้าไปปึ๊บเนี่ยข้างนอกข้างนอกเห็นไหมเห็นไหมนี่นักเรียนก็กำลังเตรียมตัวกันอยู่สวัสดีค่ะ อันนี้บอกทาง Trash Me เลยนะคะว่าไม่ได้เซ็นนักเรียนนะคะเราเปิดตัวนี้อยู่แล้วตลอด เข้าได้ยังคะทุกคนแค่ไม่ต้องตกใจนะทีมงานตกใจแล้ว นี่เป็นแคมเปญ Trash Me ของน้อง น้องเก็บขยะ สิบสี่ วันนี้วันที่ สิบสอง แล้วไง
คนอื่นเยอะกว่าเหรอโห wannasingh ไปดูก็ไปดูขวด wannasingh ไป
นี่ไปซื้อถุงเท้ามาปกติพี่เนี่ยเวลาจะทิ้งพลาสติกอะไรพวกเนี้ยพี่ก็จะแบบลองคิดก่อนว่ามันเอาไปทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยก็จะมีกล่องของพี่ที่เก็บ เก็บสิ่งที่มันแบบน่าจะเอาไปทำอะไรได้ ยังนึกไม่ออกคุณนึกมาหน่อยสิ อันนี้ตะเกียบดิฉันก็ไม่ทิ้งนะ เพราะว่าดิฉันจะไปปักอันนี้ต้นไม้ ชุดน้องรอดไหม
ลูกกอล์ฟใส่อะไรก็ได้ อยู่แล้ว เก็บแล้วเอาไปทำอะไร
คือคือแคมเปญมันชื่อว่า trash me ซึ่งมันต้องการให้เราเห็นว่าเอ่อเราอ่ะคนหนึ่งอะสร้างขยะเยอะแค่ไหน ซึ่งเราทำ สิบสี่ วันนี่คือขยะของฉัน ซึ่งปกติขยะบางชิ้นของฉันน่ะฉันเอาไปเอาไป repurpose repurpose แปลว่า
เอาไปทำเป็นกระดาษรีเปเป้
เดี๋ยวต้องทำการถอดแล้ว คือที่เห็นว่าชุดแรงมากคืออะไรอ่ะขออนุญาตถอดนะ คือตอนนี้กำลังร่วมแคมเปญชื่อว่า Trash Me แหละ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าอยากจะฝากทุกคนแค่ไปดูแคมเปญ Trash Me ของเราก็คือจบนะฮะ ชุดเราดูใส่ได้จริงหมดแล้ว ที่เหลือไปดู wannasingh กับ maria ไป โอ้โห
โอเคครับ วันนี้เราก็เข้าวันที่ สิบสาม แล้วนะครับ เกือบวันสุดท้ายแล้วของ Trash Me แน่นอนไอ้นี่มันก็ไปกับผมทุกที่อยู่ดี ก็ยังไม่ชินสักทีนะ วันนี้เดี๋ยวมีงานถ่ายแบบนะจ๊ะ ถ่ายแบบ ซึ่งปกติไม่เคยถ่ายมาก่อนในชีวิตเลย
โอ้โหสวัสดีค่ะ ไม่คิดว่าชุดจะใหญ่ขนาดนี้
นี่คือทางรีวายนะครับ ซึ่งเราก็แจ้งเขาแล้วว่าผมจะแต่งตัวแปลกๆมาวันนี้นะฮะ
มันหนักไหมคะ
ไม่หนักครับ แต่นี่คือกระป๋องน้ำที่ใช้มาสองสัปดาห์ แต่อันนี้มันเป็นถ่ายแบบแบบมี story นะ เพราะเสื้อผ้าเขาจะเป็นเสื้อผ้าที่ตั้งใจใช้น้ำน้อยลงในการผลิตนะฮะปกติเกงยีนใช้น้ำเยอะมาก เออแล้วก็วัตถุดิบที่ใช้ก็มีการผสมกัญชงเข้าไปนะครับ ไม่ใช่ฝ้ายอย่างเดียว ก็พูดเรื่องการใช้พืชทางเลือก แล้วก็พืชที่ลิงก์กับวิถีชีวิตของชุมชนด้วยนะก็เลยเอ่อตัดสินใจโอเค ถ่ายแบบอย่างนี้ก็ก็น่าลองดีเหมือนกัน มีเพื่อนแนะนำว่าเวลาถ่ายแบบให้ทำหน้าเบื่อๆเข้าไว้จะดูออกมาดูเท่นะฮะไม่รู้แม่งเท่ป่ะเนี่ย
Another day, another story. วันนี้เป็นวันที่ สามสิบห้า ของ maria ค่ะ กับการเก็บขยะ ต้องบอกความลับนิดนึงค่ะว่า maria ไม่ได้ถ่าย vlog มากพอช่วง สิบสี่ วัน ที่เก็บขยะแข่งกับพี่สิงห์กับพี่ loukgolf ค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไร maria จะทดแทนนะคะ กับการที่เราจะมาดูขยะของ maria เต็ม สามสิบห้า วันนี้เลยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ ว่า maria ได้ไปสัมภาษณ์กับพี่แจ๊กกะลิน แล้วพี่แจ๊กกะลินก็มองเรากับหน้าตาที่สงสารมากเขาแบบเพราะว่า maria ใส่ชุดขยะไปอะค่ะ พี่แจ๊กกะลินก็ถาม maria ว่า maria ไม่กลัวว่าคนคิดว่า maria บ้าเหรอ แบบเออว่ะ ถ้าคนมองเราแบบนี้เขาคงคิดว่าเราบ้าหรือเปล่า แต่ถ้าเขาคิดว่าเราบ้า แต่ว่าการที่เราใส่ชุดแบบเนี้ยอาจจะมีผลนิดหนึ่งกับการให้คนเข้าไปแบบกลับไปคิดอะใส่ทำไม ใช่ไหมคุณคิดไหมว่าเราเหมือนคนบ้า สั่งจากร้านข้างนอก ไปเสร็จของที่เป็นรีไซเคิลมันมีค่าปรับอยู่แล้ว แต่ว่าไม่มีใครรู้ว่ามันมีสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ดีพอ system ทั้งหมดเลย ใครมีความคิดเห็นหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเขียนลงคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นการที่เราอยากจะเรียนรู้จริงๆว่าเราควรทำยังไงให้ปัญหาของขยะในบ้านของเราดีขึ้น ถ้าเราสามารถทำให้บ้านของเรา สะอาดโดยมีการกับกำจัดขยะแบบแบบยั่งยืนอะ คิดว่ามันจะทำให้หลาย ๆ อย่างมันมันดีขึ้น อยากจะเดินในซอยแล้วไม่มีขยะ อยู่ข้าง ๆ อยากจะลงคลองได้ อยากจะขึ้นเรือและไม่มีกลิ่นเหม็น อยากจะลงทะเลและไม่มีขยะ บินมากับน้ำ มันมีหลายอย่างที่อยากทำ ไม่รู้ว่าเราหวังเยอะไปหรือเปล่า แต่คิดว่ามันเป็น สิ่งที่เราควรที่จะเปลี่ยน ให้มันเป็นแบบนั้นได้ กลับไปสู่ธรรมชาติ แบบสวยงาม แบบสะอาด ก๊อปพี่สิงห์ก่อน <laughs> เราจะทำยังไงต่อ รอติดตามกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมีบทสรุปกันว่าขยะแต่ละชิ้นมันควรไปไหน ทำยังไง <sighs>
คุณอยากบอกคนจริงๆ ก็ต้องใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปดิขยะผมเยอะกว่าคนอื่นเขา แต่นี่คือ message นี่ไม่ใช่การแข่งขยะน้อย นี่คือการแข่งกันบอกกับคน
นักเรียนเอาดอกไม้มาให้อ่ะก็ต้องเก็บเอาไว้อ่ะ แล้วก็ขอโอกาส
maria จะสู้ต่อไปและจะลดขยะไม่หยุดเลยค่ะ
Subscribe S O S Earth Channel.